สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ 10 ข้อห้ามที่ทำให้อับโชค อย่าทำเด็ดขาด ท่านผู้ฟังคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค แต่มักเฉียดไปเฉียดมา ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า คุณนั้นได้ทำผิดในบัญญัติ10ประการของการเสี่ยงโชคค่ะ เลยทำให้โชคลาภของคุณหลุดลอยครั้งแล้วครั้งเล่า ในวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเสี่ยงโชคอย่างมีกึ๋นด้วยบัญญัติ10ประการกันค่ะ ซึ่งบัญญัติ10ประการของการเสี่ยงโชคนี้ ยังเป็นการเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ หากทำได้ทั้งหมดนี้รับรองว่าโชคลาภไม่หลุดมืออย่างแน่นอนค่ะ บัญญัติข้อที่1ห้ามแช่งผู้อื่นค่ะ สำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชค สิ่งที่ห้ามทำเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือการไปขัดลาภคนอื่น อย่าทำเด็ดขาดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเห็นคนใกล้ตัวของคุณกำลังซื้อลอตเตอรี่ ห้ามไปทักท้วงเด็ดขาด หรือห้ามไปขัดลาภคนอื่นโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นลอตเตอรี่หรือตัวเลขที่คุณจำไว้ มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ค่ะ และที่สำคัญผู้ที่เสี่ยงโชคนั้นไม่ควรไปดูถูกเลขของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าเลขของเขานั้นจะมาจากแหล่งใดก็ตาม หรือบางท่านบอกว่าได้รับความฝันมาไปตีความฝันในความหมายของตัวเขา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเขาตีค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เพราะการที่เราไปดูถูกคนที่ตีความฝันด้วยตัวเอง และไปดูถูกเลขของคนอื่นนั้น จะทำให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไม่เข้าข้างคุณ จะทำให้งวดนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะคลาดเคลื่อนในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ได้อย่างแน่นอนค่ะ บัญญัติข้อที่2ห้ามเล่นเลขเดิมซ้ำๆหรือตามเลขเดิมๆเกินกว่า4งวดค่ะ ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคทั้งหลาย ห้ามเล่นเลขเดิมซ้ำๆหรือตามเลขเดิมๆเกินกว่า4งวดโดยเด็ดขาด หลายคนมีเลขในใจ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถคันแรกของคุณที่ซื้อตามมาทุกงวด หรือจะเป็นเลขอายุของคนที่คุณรักก็ดี เป็นเลขวันเดือนปีเกิดของคุณ หรือเป็นเลขประจำตัวคุณ แต่คุณทราบหรือไม่คะว่าการเล่นเลขเดิมซ้ำๆติดกันเกินกว่า4งวด และ4งวดนั้นก็ไม่ถูก จะทำให้ดึงเลขตัวอื่นของคุณพลอยไม่ถูกไปด้วย ดังนั้นใครที่มีเลขในใจก็เล่นค่ะ แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเล่นติดต่อกันเกิน4งวด งวดที่ 5 อาจพักไม่เล่น หรือตามเลขนั้นไปอีกสัก1หรือ2งวด เสร็จแล้วค่อยตามต่อก็ไม่ว่ากัน แต่ห้ามเล่นเลขเดิมซ้ำๆเกิน4งวดติดเด็ดขาด เพราะอาจทำให้คุณนั้นชวดในเรื่องของโชคลาภได้ค่ะ บัญญัติข้อที่ 3 ห้ามหยิบยืมเงินคนอื่นในการเสี่ยงโชคเด็ดขาดค่ะ บางท่านอาจจะไม่พกเงิน อาจจะไปหยิบยืมเงินของคนอื่นมาซื้อลอตเตอรี่ ยืมได้ค่ะ แต่ก็ควรที่จะคืนเงินให้เขาทันทีในวันนั้น ไม่ควรคืนเงินข้ามวัน หรือไม่ควรรอหวยออกก่อนแล้วค่อยคืนเงินเด็ดขาดนะคะ เพราะทำแบบนั้นบอกได้เลยว่าเป็นการฉุดดวงของคุณเอง ทำให้ลอตเตอรี่ใบนั้น โอกาสถูกน้อยนิดเดียว หรือไม่มีโอกาสถูกเลยค่ะ และอีกหนึ่งกรณี หากมีคนอื่นมามอบลอตเตอรี่ให้ อาจจะให้ด้วยการอยากแบ่งโชคลาภให้ หรือบางท่านนะคะ ไปจับสลากอะไรมา มีการให้ของขวัญเป็นลอตเตอรี่ต่างๆ ให้รับลอตเตอรี่ของคนอื่นได้ค่ะ แต่ในฐานะผู้ที่เสี่ยงโชคทั้งหลาย และอยากมีโชค แนะนำให้คุณมอบเงินคืนกลับไป1บาท ขั้นต่ำนะคะ เพื่อเป็นการแลกกับลอตเตอรี่ที่เขามอบให้คุณ เผื่อว่าการเสี่ยงโชคของคุณในครั้งนั้น หรือการได้รับลอตเตอรี่ในครั้งนั้น จะทำให้คุณถูกหวยครั้งใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ บัญญัติข้อที่ 4 หากคุณถูกหวย4งวดติดกัน ดวงคนที่ถูกหวย4งวดติดกันส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ดวงขึ้นค่ะ หรือมีดาวในดวงชะตาที่มอบความโชคดีให้ แต่อยากให้คนที่โชคดีที่ถูกหวย4งวดติดกัน หยุดเล่นในงวดที่ 5 ก่อนค่ะ เหตุผลคือเพื่อให้พลังโชคลาภในตัวคุณได้ถูกกระตุ้นอีกครั้ง เพราะว่ามีดวงคนบางคนที่ถูกหวยตลอดทั้งปีติดกันทุกงวด แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่หยุดงวดที่ 5 แล้วค่อยไปต่อเล่นงวดที่ 6 อีกที ก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะถ้าคุณโลภเมื่อไหร่ คุณอาจถูกหวยแค่ติดกันรอบนี้รอบเดียวในชีวิต และอาจจะไม่ถูกอีกเลยตลอดชีวิตก็เป็นได้ค่ะ และที่สำคัญคนที่ถูกหวยเกิน4งวดติดกันบ่อยๆ ถ้างวดที่ 5 ถูกอีก ส่วนใหญ่จะกระทบปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองค่ะ มีโอกาสที่จะพบเจอโรคร้าย แต่บางคนอาจไม่กระทบกับตัวเราถ้าดวงเราแข็ง แต่อาจไปกระทบกับคนใกล้ตัวหรือคนรักของคุณก็ได้ ทางที่ดีถูกแบบหอมปากหอมคอก็ได้ค่ะ ถูก4งวดแล้วพัก1งวด แล้วงวดที่ 6 ค่อยมาถูกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งค่ะ บัญญัติข้อที่ 5 ห้ามบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอหวยทั้งหลาย หลายคนมีคำอธิษฐานบนบานติดปาก นั่นคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ถ้าลูกช้างถูกหวยรางวัลที่1จะให้ลูกช้างตายไปก็ได้ ขอให้ชาตินี้ถูกหวยรางวัลที่1สักครั้งเถอะ เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าหลายคนก็อธิษฐานแบบนี้ และก็มีหลายคนถูกรางวัลที่1จริง แล้วก็เสียชีวิตไปจริงๆ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุณถูกหวย แต่ถ้ามีโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ควรขอก็อาจจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มอบในเรื่องของโชคลาภให้ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไร ไม่ต้องคาดหวังว่าอยากจะได้รางวัลที่1 รางวัลที่2 3 4 5 หรือถูกหวย3ตัวตรง 2ตัวตรง ไม่ต้องไปต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะถ้าคุณมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบโชคให้กับคุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะอ้าปากขอหรือไม่ก็ตามค่ะ บัญญัติข้อที่ 6 หลักการขึ้นเงินลอตเตอรี่เพื่อรับโชคอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจไม่รู้ว่าเราจะขึ้นลอตเตอรี่เมื่อไหร่ดีถ้าเราถูกหวย เคล็ดลับนี้อยากให้ทุกคนทำตาม ก็คือให้ไปเมื่อใดก็ตามค่ะ ที่ลอตเตอรี่ในมือคุณประกาศรางวัลออกมาแล้วคุณถูก จะเป็น 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้าย 2 ตัวหรือรางวัลใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 2 3 4 หรือ 5 เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้แล้ว ให้คุณขึ้นเงินภายใน 15 วันหลังหวยออก ไม่ควรขึ้นเงินข้ามผ่านไปในการออกหวยครั้งใหม่ค่ะ เช่น หากคุณถูกหวยในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ก็ให้ขึ้นเงินภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ อย่าให้เลยไปวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ที่เป็นวันหวยออกงวดใหม่เด็ดขาด เพราะถ้าทำแบบนั้นโชคลาภของคนนั้นจะขาดช่วงค่ะ และที่สำคัญ คนที่ถูกลอตเตอรี่เมื่อใดก็ตามที่ถูกลอตเตอรี่แล้ว ให้แบ่งเงิน 5% จากรางวัลไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับสังคม การทำบุญกับคนยากจน ยากไร้ การทำบุญใส่บาตร ทำสังฆทาน ทำบุญลงศพ การทำบุญเกี่ยวกับวัด การทำบุญสร้างโรงพยาบาล การทำบุญบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทย อะไรก็ได้ค่ะ และต้องทำ 5% ของยอดที่คุณถูกหวย หรือยอดเงินที่ได้รับจากการที่ขึ้นเงินลอตเตอรี่ภายใน 15 วัน หลังจากที่คุณได้รับเงิน เพียงเท่านี้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภก็จะอยู่กับคุณค่ะ บัญญัติข้อที่ 7 แบ่งเงินเพื่อกระตุ้นโชคลาภในงวดถัดไปค่ะ ถ้าเป็นลอตเตอรี่เราจะแบ่ง 5% แต่ถ้าถูกหวยทางเลือกแบ่ง 7% จากเงินถูกหวย 3% ให้นำไปใส่กระปุกเพื่อเป็นเงินขวัญถุง 4% จากการถูกหวยจากการขึ้นเงินหวยทางเลือกให้ไปทำบุญค่ะ ทำบุญอะไรก็ได้ และให้กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเรา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร ให้ทำดังกล่าวภายใน 15 วัน หลังจากที่คุณได้เงินจากผู้ให้รางวัลหวยทางเลือก เพียงเท่านี้ก็จะมีโชคอย่างต่อเนื่อง แถมยังมีเงินขวัญถุงให้ต่อยอดในงวดต่อไปด้วยค่ะ บัญญัติข้อที่ 8 แก้ปัญหาโชคลาภเฉียดไปเฉียดมา ข้อนี้อาจจะตรงใจใครหลายๆคนค่ะ หากโชคลาภของคุณเฉียดไปเฉียดมา ผิดแต้มเดียว บางรอบก็-1บางรอบก็บวก1หรือคุณซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะคะ คุณควรแก้ดวงด้วยการทำความสะอาดหิ้งพระ ถ้าใครมีหิ้งพระนะคะ ต้องทำความสะอาดหิ้งพระ สำหรับใครไม่มีหิ้งพระ อาจจะมีแค่ห้องพระ หรืออาจจะมีสร้อยพระอยู่ ก็ทำความสะอาดสร้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชามา กระตุ้นโชคลาภของตัวคุณ ด้วยการสวดอิติปิโสมากกว่าอายุ1จบ แล้วก็ให้สวดคาถาเงินล้าน9จบ ติดต่อกันทุกคืน9คืนค่ะ เพียงเท่านี้โชคลาภที่เคยเขว โชคลาภที่เคยจับต้องไม่ได้ เฉียดไปเฉียดมา ก็จะกระตุ้นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญหลายคนบางท่าน ดวงมีในการถูกหวย แต่ขาดในเรื่องสมาธิ ขาดการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ทำให้คนนั้นขาดโชคลาภไปได้อย่างน่าเสียดาย ลองนำไปทำดูนะคะ บัญญัติข้อที่ 9 ไม่ต้องไปแข่งบุญแข่งวาสนา แข่งโชคลาภกับใคร เมื่อพูดถึงโชคลาภ คนบางคนมีดวงโชคลาภที่แตกต่างกัน บางคนเกิดมากับดวงถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ปีหนึ่งเกิน10งวด บางคนถูกงวดเว้นงวดค่ะ บางคนปีหนึ่งให้ถูก1งวดยังยากเลย บางคนก็มีอย่างต่อเนื่อง แต่อาจถูกปีหนึ่งไม่เกิน5งวด อย่าไปเปรียบเทียบดวงกับใครเด็ดขาด อย่าไปอิจฉาริษยาใคร อย่าไปแอบดูเขาทำบุญด้วยอะไร เขาถึงถูกหวย หรือเขาไปตามขูดเลขโรยแป้งกับตะเคียนต้นไหนเขาถึงถูกหวย ไม่ต้องไปสนใจ เพราะคนเรามีดวงโชคลาภที่แตกต่างกัน ขออธิบายคำว่าโชคลาภให้เข้าใจกัน หลายคนพูดถึงโชคลาภจะคิดว่าคุณจะต้องถูกหวยรวยเบอร์ จะต้องมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่จริงๆแล้ว โชคลาภไม่ใช่หมายถึงการถูกหวยอย่างเดียว คำว่าโชคลาภบางท่านอาจมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงาน ยกตัวอย่างเช่น คุณไปสอบแข่งขันอะไร ก็สอบติด สอบชิงทุนก็ได้ หรือออกจากงานวันนี้ คิดออกจากงานวันนี้ วันรุ่งขึ้นก็ได้งานใหม่ หรือบางคนยังไม่คิดจะออกจากงาน ก็มีคนมาเสนองานใหม่ให้ อันนี้เขาเรียกว่า คุณเกิดมาพร้อมโชคลาภ แต่เป็นโชคเรื่องการงาน บางคนมีโชคการงาน แต่ไม่มีโชคหวยก็เป็นไปได้ค่ะ บางท่านมีโชคในเรื่องของความรัก ความรักไม่เคยขาด เจอใครคบใครก็เป็นคนดี เป็นคนดูแลเราดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรัก มีคนเมตตาสนับสนุน ในดวงของเขาอาจจะมีโชคเรื่องของความรัก แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีโชคเรื่องความรักแล้ว จะมีโชคเรื่องหวยด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกเลยว่า โชคชะตาของคนแตกต่างกัน และโชคลาภไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต บางคนได้อย่างเสียอย่าง ดังนั้นอย่าไปเปรียบเทียบอิจฉาใคร เรามีแค่ไหนก็มีแค่นั้น หมั่นทำบุญ เชื่อว่าสักวัน โชคลาภจากการเสี่ยงโชคจะเป็นของคุณค่ะ บัญญัติข้อที่ 10 ไม่ควรนำเงินที่โกงมา นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาดค่ะ นักผจญโชคลาภทั้งหลาย ไม่ควรนำเงินที่คุณขโมยมา นำเงินที่คุณฉ้อโกง นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาดค่ะ เพราะนั่นเป็นการดึงกรรม ดึงเคราะห์จากคนที่เป็นเจ้าของเงิน จะเป็นของตัวคุณ ในกรณีที่คุณนั้นซื้อหวย จะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยจากเงินนั้นก็ตาม แต่คุณนั้นได้ดึงเคราะห์ดึงกรรมของเจ้าของเงินมาเป็นของคุณแล้ว รวมถึงการขโมยลอตเตอรี่ บางคนไปเจอกระเป๋าสตางค์คนอื่น และมีลอตเตอรี่แล้วเก็บมาเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ แล้วลอตเตอรี่นั้นจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามค่ะ เป็นการดึงกรรมนะคะ ของเจ้าของลอตเตอรี่ ดังนั้นถ้าอยากมีโชคลาภที่ยั่งยืน ต้องมีโชคลาภที่เกิดขึ้นจากความถูกต้อง เพียงเท่านี้โชคลาภนั้นก็จะงอกเงย และประสบผลสำเร็จ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ